เพื่อนๆยังจำคอนเทนต์แรกสุดที่ทางช่อง Cut Scene Channel นั้นลง on air ให้เพื่อนๆได้รับชมได้หรือเปล่าครับ คลิปนั้นเป็นคอนเทนต์ที่เสนอเกี่ยวกับการสูญเสียคนสำคัญในวงการภาพยนตร์ระดับโลกไปอย่าง Chadwick Boseman ที่ได้เสียชีวิตลงไปเกือบ 2 เดือนแล้ว ในวันนี้ช่องของเราได้มีคลิปเรื่องราวดีๆ และเป็นสีสันในวงการภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง ที่ผมเต็มใจที่จะนำเสนอครับ เมื่อแพลตฟอร์มชื่อดังเว็บไซต์และแอปพลิเคชันอย่าง Netflix นั้น ได้ยืนยันกับทางเว็บไซต์ Variety ว่าจะทำแคมเปญส่ง Chadwick Boseman เข้าชิงรางวัล Oscar สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากหนังเรื่องสุดท้ายในชีวิตของเขาอย่าง Ma Rainey's Black Bottom ในปี 2020 ซึ่งเป็นหนังที่ถูกดัดแปลงจากบทละครเวทีของเจ้าของรางวัลพูลิเซอร์ออกัสวิลสัน เป็นฉากหลังของชิคาโกในยุคปี 1927 ตอนที่เกิดความตึงเครียดระหว่างมาเรนี่มือทรัมเป็ตของเธอ และผู้จัดการผิวขาวที่ต้องการควบคุมเพลงของเธอ ไวโอลา เดวิส ผู้ชนะรางวัล Oscar จาก Fences ที่ได้รับบทเป็นมาเรนี่จะถูกส่งเข้าไปชิงรางวัล Oscar สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วย เช่นเดียวกับนักแสดงสมทบอย่างกรินส์เทอร์แมน โคแมนโดมินโก ไมเคิลพอตและเทเลอร์เพจจะถูกส่งให้เข้าชิงสาขานักแสดงสมทบด้วย ซึ่งในประวัติศาสตร์ในการรับรางวัล Oscar นั้น มีหนังเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่มีการเสนอชื่อนักแสดงผิวสีที่เข้าชิงมากกว่า 2 คนคือ The Color Purple ในปี 1985 นอกจากนี้โบสแมนจะถูกส่งเข้าชิงสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากหนังเรื่อง Da Five Bloods ของผู้กำกับอย่างสไปค์ลีอีกด้วย หากจะว่าไปโบสแมนนั้นถ้าได้เข้าชิงรางวัลสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมโบสแมนจะเป็นผู้เสียชีวิตคนที่ 2 ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงสาขานี้ถัดจากมัสซิโม โทอิซีจากเรื่อง Il Postino ในปี 1994 และหากโบสแมนได้เข้าชิงสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมอีกแล้วก็ จะถือเป็นผู้เสียชีวิตคนที่ 3 ที่ได้เข้าชิงสาขานี้ถัดจากราฟ ริชาร์ดสันจากเรื่อง Greystoke The Legend of Tarzan Lord of the Apes ในปี 1984 และที่สุดแห่งตำนานที่โลกแห่งวงการภาพยนตร์ต้องจารึกอย่าง ฮีท เลดเจอร์ในบทโจ๊กเกอร์จากภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight ภาค 2 ในปี 2008 นั่นเอง Ma Rainey's and Bottom มีกำหนดฉายบน Netflix ในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยที่ผมกล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านักแสดงอย่าง Chadwick Boseman นั้นได้จากไปเพียงแต่ร่างกาย แต่สิ่งหนึ่งที่นักแสดงผู้นี้ทิ้งไว้ นั่นคือผลงานการแสดงต่างๆ ที่ยังคงให้แฟนภาพยนตร์อย่างเราๆนั้น ได้ระลึกถึงอยู่เสมอ และเราก็ได้แต่เพียงภาวนาว่าผลงานชิ้นสุดท้ายนี้จะทิ้งทวนภาพแห่งความทรงจำและภาพถ่ายของเขาจะได้ถูกนำไปฉายบนเวทีรางวัล Oscar อย่างสมเกียรติ ที่มีเขานั้นเป็นที่สุดในรางวัลนั้นครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์อย่างฝนตกเป็นหนังที่ได้นำข้อมูลดีๆ มานำเสนอครับ